เฮีย ไอ้ท่าเตะทะลุมาดวงจันทร์วะไซตามะคุงกำลังจะมาแล้ว ฉัน อยู่ตรงนี้แล้ว stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมมัดเอาจริงจ้า งงงงเป็นไก่ตาแตกไซตามะมาอยู่ใน Crystal of Atlan แล้วครับทุกคนดูดิ โคตรเท่ เฟี้ยวป่ะแม่ใครจะไปคาดคิดว่ามันจะมาโผล่ได้นะครับผมอ่ะไงสวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมก็เรียกว่าเป็นการ collab สุดยิ่งใหญ่เลยนะครับคน อุ้ย
マジ反復横跳び。
แต่อันนี้ไม่ใช่ตัวละครนะครับทุกคนมันเป็นน้ำยาแปลงร่างนะผมเนี่ยคือร่างนี้ด้วย เออ ประมาณนี้ดูครับทุกคนโคตรเจ๋งนะหมัดเดียวทะลวงโลกนะครับผมคือบอกเลยครับว่ามันมาทั้ง dungeon กาชา ยานพาหนะ quest ทุกอย่างมันเยอะมากทุกคนนี่ให้ดูกาชาก่อนเลยนะครับทุกคนดูยานเจนอสกับฟูบุกินะครับผมโคตรเฟี้ยวอันนี้ผมว่าผมเล็งอยู่เหมือนกันนะผม ดูดิโคตรเท่ผมเห็นคนแม่งขับกันทั้งเมืองเลยและนี่คือสุดยอดโคตรเจ๋งครับทุกคนศึกตัดสินเจ้าจักรวาลสู้กับ Boros เชี่ยโคตรเท่ทุกคน แล้วดูของรางวัลนะครับผมโคตรดีนะผมอันนี้เล่นเป็นทีมนะผมว่าเอาเลยดีกว่าแหมจัดทีมก่อนเลยละกันแล้วขอกดสร้างด่วนนะครับผมเจอละลุยคนเดียวยากครับทุกคนดันนี้นะผมไปกับเพื่อนเนี่ยแม่งเฟี้ยวกว่าเยอะมันก็เหมือนฮีโร่ไงพลังมิตรภาพรู้จักปะเย็ดเย็ดตายแล้ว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  แกไอ้โปรถ ฉันไม่มีใจให้แก ทำลายโลกใบนี้หรอก ดูภาพดิ เชี่ยโคตรสวย เอาจริงนะถ้าเราโดนปืนใหญ่ของมันเนี่ยว่าไปโลกหน้าโอ้โห หลบมานะครับหลบนะครับหลบครับโอเคไม่โดนครับบวกอ่ะ หลบอ่ะ ไว้ เล่นไปทีเพื่อน ขอฮิวเลือดแป๊บ โจมตีต่อเนื่องเดี๋ยวนะโอ้โหเลือดห้าสิบกว่าหลอดเหี้ยอย่างเยอะเลย อันตี้สวย เฮ้ยปืนใหญ่พลังงานวะชิบหายละ ท่าที่กูพูดถึงมาแล้ว เหมือนจะโจมตีไม่ได้ว่ะทุกคนฮะ ตาย กูไม่ยาวเฮ้ยทุกคนผมโดนอะไรตายอ่ะ โอ้เชี่ยมันแปลงร่างแล้ว ร่างที่แม่งเตะไซตามะขึ้นฟ้าด้วยว่ะ อ๋อทุกคนเมื่อกี้มันเขียนว่าไซตามะกำลังจะมาแสดงว่าเราต้องถ่วงเวลาจนกว่าไซตามะจะมา แต่ฉันจะไม่ถ่วงเวลา วันฉันจู่ๆเมื่อประชาชนอ่ะ อ๋อนี่ทุกคนถ่วงเวลาหนึ่งนาทีนะ โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้ย เอาอีกละเอาอีกละแต่ละท่าของแม่งนี่แม่งท่าแม่งโคตรกว้างเลยทุกคน โอ้โหอย่าบอกว่าโดนกู เชี่ย ไอ้ท่าเตะทะลุมาดวงจันทร์วะ โอ้โหดูกูแอนกูแอนขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยเชี่ยเอาวะ เอานะอดทนไว้ไซตามะคุงกำลังจะมาแล้ว เฮ้ยมาแล้วสามสองหนึ่งมา ฝากลูกเมียด้วย อ้า อ้า ฉัน อยู่ตรงนี้แล้ว มันเอาจริง เชี่ย ที่มันทำโคตรสวยทุกคน ซิลเอแม่งของจริงจัด ตัวของทองเน้นๆรางวัลเนี่ยจะได้วันละครั้งนะครับทุกคนและสัปดาห์หนึ่งเนี่ยจะได้รางวัลแค่สามครั้งเท่านั้นนะครับผมแหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบพยายามทำเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยสูงสุดนะครับทุกคนเราจะได้ปลดฉายาด้วยนะผมและยังมีหนึ่งจุดนะครับทุกคนใบอนุญาตฮีโร่นะครับผมอ่าอันนี้เนี่ยจะเป็นตัว Battle Pass นะครับผมก็คือเนี่ย ถ้าเราซื้อสามร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับทุกคนเราจะสามารถแปลงร่างเป็นไซตามะได้ยังไงล่ะซึ่งผมก็จัดมาแล้วผมเลยสามารถแปลงร่างเป็นไซตามะได้ไงอันนี้คุ้มมากครับทุกคนเราก็ทำภารกิจไปนมซึ่งมันมีตั๋วกาชาด้วยนะ ของโคตรดีอันนี้ดีจัด มาเรามาลองกาชาขำๆกันดีกว่านะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมเล็งเป็นฟูบุกินะครับผมเพราะมันเป็นแบบ แท่นยืนสเก็ตอะมันเฟี้ยวกว่าครับอ่ะเชิญฟรีไปก่อน อือหือน้ำยาคูณสองไป นี่ไงทุกคนเห็นปะบอร์ดโคตรเท่เฟี้ยวจัด เอาละนะสิบครั้ง มันการันตีครั้งที่หกสิบนะครับทุกคนมาดูกันว่าเราจะได้ก่อนไหมนะ เฮ้ยสีทองว่ะ โอ้โหเรียบร้อยสีทองโดนทองหลอกตลอดเลยว่ะ ยี่สิบครั้ง โอ้โหม่วงอย่างนี้เรียบร้อยแตก สามสิบครั้งโอ้โหเรียบร้อยและที่น่ารักนะครับทุกคน สัตว์เลี้ยงฟูบุกิโอ้ my god น่ารักไหมช่วยต่อสู้ได้ด้วยนะเว้ยเฮ้ยดูดิ ดูจากท่าแล้วแม่งดูเก่งกว่ากูอีก แรงงบในดีผมตอนเนี้ยมันได้แค่สูงสุดหกสิบครั้งว่ะหนึ่งการันตีน่ะผมมีลุ้นนะผมว่าผมมีลุ้นแต่ถ้าอยากจะเอาแบบชัวร์ๆทุกคนหนึ่งร้อยห้าสิบไม่เชื่อเธอกูนี่แหละดวงดีการสุ่มแบบเอาจริง โอ้โหมั่วอีกแล้ว เฮ้ยเชี่ยนี่กูโดนการันตีจริงนะเนี่ย โหล ทอง ทองโอเค ทอง ถุงตาประจนภัย โอ้โหเฮ้ยเอ้ย สิบครั้งสุดท้าย โอ้โหเรียบร้อย แตกครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเอาใหม่ เชี่ยแม่งมีตบยุงด้วยวะ ยังไงก็อย่าลืมมาเล่นด้วยกันนะครับทุกคนกดลิงก์ดาวน์โหลดที่ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับ Crystal of Atlan นะครับผมฝากไว้ด้วยสำหรับ collab One Punch Man ลากันไปก่อนกับหมัดเอาจริง